วันนี้ก็มากินเนื้อปิ้งย่างแบบเกาหลีเกาหลีนะคะ ขั้นตอนแรกคือการหมักหมูค่ะ ก็วันนี้ก็จะมีพวกตับหมูนะคะ แล้วก็จะเป็นสันคอหมูจ้าลำดับแรกก็ทำการนะคะ ใส่เนื้อหมูนะคะ แล้วก็ตับหมูลงไปปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยดำแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ เอาไปพักไว้ก่อนค่ะ มาทำน้ำจิ้มกันต่อ วันนี้ก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใส่รากผักชีกระเทียมลงไป ตามด้วยพริกขี้หนูน้ำปลา น้ำกระเทียมดองค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลทรายผงนัวสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปั่นมือแบบมือนะคะ ปั่นปั่นปั่นลงไปให้ละเอียดแบบนี้เลย มาทำน้ำจิ้มสูตรที่ 2 ค่ะ ซอสพริกซอสมะเขือเทศใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำมันงาใส่ลงไปแบบนี้ ตามด้วยกระเทียมพริกสดพริกเขียวนะคะ แล้วก็พริกแดงนะคะ ปั่นมือแบบเดิมนะคะ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ มาย่างหมูกันต่อด้วยกระทะที่เราซื้อมาใน TikTok นะคะทำการตั้งเตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ย่างๆแบบนี้เลยนะคะ ย่างจนสุกก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา2สูตรนะคะ แล้วก็กินคู่กับกิมจินะคะ ผักดองต่างๆ แล้วก็ผักสดนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปกินแบบแซ่บๆกันเลยนะคะ บอก